เดินทางสะดวกได้ปีนี้ประเทศทางแล้วแล้ว
เฮ็ดแล้วแล้ว
เออ
เดี๋ยวปีกายเพิ่งบอกยังไว้
ปีกายดีเด้เสร็จนาบขสเก้านี่เด้
เออ
เฮ็ดทาง
แล้วไปลาปีนี้
แล้วแล้วค่ะแล้วแล้วแต่ว่ามีเหตุการณ์ไม่อีกนะคะ
นี่ไม่ยังระบาดเนี่ย
อ้าวฟ้อนบวงสรวงเพิ่นฟ้อนไปเฮ้อ
เอาผ่านไปแล้วล่าสุดผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดี
เกียบบ่ได้ฟ้อนค่ะ
เกิดหยังขึ้นคะ
เถียงกันเลี้ยงเพลงบ่ตายจักย่างนะคะ
มึงไม่ได้ข้อมูลมาใส่
ฉันก็บ่ได้มาฟ้อนน้ำเขาดอกค่ะ
เอามันคือส่งยากแต่สัน
แต่ว่าห่างเถียงซอยเขามันบ่ม่วนอีหลีค่ะ
คนฟาดเพียงไหนล่ะ ฟาดเพียงไหน
จัก
นั่น <laughs> สูงเนาะ
สั้นแล้ว
เอาปีนี้ หลายขึ้น น้ำกัน
อ่ะ
เออ
เมื่อคืนนี่คำผุนรวมมิตร
หลายรูปแบบการแสดงสับเปลี่ยนกันมา
สะอ่อนงานไหมเมืองขอนแก่น
ดีแต่ปีนี้เขามารุ่นหมู
ไม่อย่างคือดี
เออหมอลำมาขี่บ่เงียวซะได้วูบ่เหม็นสาบไปอย่างเลยข้างหลัง
โอ้ย
โอ้ยอย่าว่ามึงยางไปทางโรงพักเบิง
เป็นหยัง
ไปยังอ่ะ
เหยียดเหี่ยวคือหยังนี่
โอ้ ย
ไปยังโรงพัก
เอารถไปจอด
มึงมีพิรุษนะตับ
ดีใจอยู่ปีนี้สวะอันสวะสว่าง
เออ
เพิ่นใหญ่สโนน้อยเลี้ยงงามหนีออกไปเบิดแล้ว เป็นไม่ลายว่าสั่นถอไป
ง่ายกะสร้างเถอะ
เป็นหยัง
ไปยังอ่ะ
ง่ายเฮี้ยนดอกก็เอาเต้นมากลางทับคือเก่าละนั่น
เอายำมือเว้นมันฮอน
ฮะ
มันไม่มีหม่องอยู่
ยำมือเว้นมันฮอน
โอ้ก็มาปลูกต้นไม้หัน
หมอลำกับเบิงฟรี่คอนเสิร์ตเบิงฟรี่
ค่ะ
เออ
ย่างงานกับย่างฟรี่
จ้า
เออ
แต่ว่าขี่เป็นหยังจังเสียเงินแถะคะ
มึงไงเพิ่นมีรายได้จากหม่องได้ล่ะ
เป็นหยังจังบ่อำนวยความสะดวกนี่
เอาอีปลอบมึงเวลาจ้างมาดูดพักก็ไม่ได้ดูดฟรีได้ล่ะ
เออเออ
เอามากะแมนยูจังมือเขาทองเสียมือนี่กู40 บาทแล้วเดี๋ยวเขาห้องน้ำ
สตี้กูเฮงเหี่ยวหยัด
ไปยัง
60แล้ว
มันเก็บรอบแล้วจักบาทเนาะเนี่ย
อัตบาดีเด้ห้องน้ำอยู่ขอนแก่นนี่เพิ่นบ่แปลกคือจังห้องน้ำทั้งภาคกลางที่เขาไปมา
ดีหม่องไหนขอนแก่นบ้านเฮา
เอาสัมภาษณ์ว่ามันกูไปหาหมอเนาะ
เอาเฮ็ดจังได๋ล่ะ
จะทำอะไรบ้างคะ
เออ
อาบน้ำเฉยๆหรือว่าขี้ด้วยพะนะ
เออเออเออ
แม่มก็เกิดกูตดพร้อมสิบดอกมาเสียเงินเติมติกูว่า
อุ้ยเพิ่นคิดมันนั่นที่ห้องน้ำเลยเนี่ย
เอาคิดพะนั้นไล่เอาสุบาทผุนแล้วเนาะ
บาดอาบน้ำก็ถาม
อาบน้ำกระถาม
เข้าห้องน้ำก็อีกราคาหนึ่ง
แมน
ตดก็อีกราคาหนึ่ง
ตดก็เลยได้มาเสียเพิ่มอีก5 บาท
โอ้โห โอ้ยมันก็บอกบาปเพิ่นให้เนาะ
เมืองขอนแก่นเมืองดอกคูณเสียงแค้นดินแดนหมอลำ
ค่ะ
ครับ
แมน
จ้าแต่ว่าหางลำได้บ่แจ้งค่ะจังน้อยกับเศร้านะคะ
ธรรมดาหละดีแล้วมันได้เล่นนะ
เออฝากถึงผู้นำสันดอก
แน่แน่มึงบอกดีๆเด้อ
ฝากเพิ่นอีกแล้วแน่
เอาอีพอลอกนะเอามึงอย่ายางหนีจากกูไหมล่ะ
ผู้น้ำใสผู้น้ำใส
เออ
เอาผู้นำจังหวัดขอนแก่นเฮานี่ล่ะ
บอก
สนับสนุนผลักดันซ้อยกันให้หมอลำเมืองขอนแก่นได้ล่ำแจ้งแน่
เออ
งานไหมนี่ปีละเทีย
เอาขัดพี่น้องเห็นด้วยปรบมือสวดๆนะคะ
อันนี้บ้านเจ้าของเมืองหมอลำคักๆสิมาเลิกเที่ยงคืนหรืออยากอายจังหวัดอื่นบ่ไต่จังยั่งนะคะ
จักสั้นแล้ว เพิ่นนอนหลับบ่เนาะผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
มึงแย่บอก
เอาจังสี่สาย
เอาจังไดไร
ยังล่ะ
พาพี่น้องมวน
เออผ้าพี่ผ้าน้องมวนปกติแล้วช่วงนี้ที่เป็นช่วงตลก
จ้า
นะ
เออหมอลำผ่านมาหลายคืนบ้งเฮาย่านเล่นละคนมาหัวก็เลยร้องเพลงแทน
พี่น้องเมื่อยหัวแล้ว
เจ๊น้ำรถตู้ซิ่งเด้อค่ะ
เอาคือรายงานตัวละเจ้
ย่านพี่น้องจำไม่ได้ ปฏิเข้าใจว่าเป้ารัศมีบ่แม่นได้คนละวง
ว้าย
แม่มึงเตี้ย คนละบง
คนละวง
เดี๋ยว ลาเป็นอย่างมึงคือญาติพี่น้องจำมึงมาเลยมึงก็คือเก่าอยู่ดิ
เอาปีนี้ลงตัวหลายค่ะ
โอ้จอยไปเฮ็ดอีหยังมากคือจอยเดี๋ยวป่วยติว่าสำบายหรือจังใด
โอ้ยสีกปากจักบาทซะดอก
เป็นหยังสนะ
ไปตัดกระเพาะมา
ตัดกระเพาะ
รักษาโรคไข้ปีนี้ลงตัวปีหน้าลงวงค่ะ
เอาเจนามพันไปแล้วนี่ผู้นี้
ใช่
มาจากไหนตาบ
อ้าววาเลนไทน์กับมา
มาเป็นวาเลนไทน์
พ่อแม่
เป็นอย่างตาบ
เจ้าข้าแม่ข้าแม่งกระพูดหัวกระสุน สุดก็ไม่ได้ตัดเด้
แล้วให้
เอาหนังวาวอยู่หันมาติดนั่น
ว้าย
โอ้ยเบิ่งไล่ใดกับเบิ่แล้วเนาะ
เป็นอย่างพี่
เบิ่งไล่ใดกับบ่งามคือเก่าเว้ย
เอา
อย่าว่าเด้อแต่งหน้าเบาๆเด้อ
อุ้ยอุ้ยคือว่าโกนหนวดเลย
แม่จะท่วง
เออแน่
พ่อวิน
ตาแมวแม่เขาจะของยางอักซากอยู่
ศิลปินตลกย่างโคบทุกคน
เออ
ผู้ลงคนพี่น้องปฏิถามหาพ่อจิ๋ว
เออแล้วไปใส่ล่ะ เอา
เอาไปยังไง
โอ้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 ย
เอาแล้วเป็นหยังล่ะสู สูคือบอกพี่น้องฟังสูให้เฮ็ดหยังด้วยเนี่ย
บอกเพิ่น
ไปบ่อยากบอกไอ้
เป็นยังไงเอมอน
ล่าสุดบางเรื่องนี่
โอ้ยเนาะ
ไปขึ้นไปเห็นจังๆเลย
ไปยังไงล่ะ
นอนอยู่ทั้งเวทีทั้งหลังเนี่ย
แล้วพอสำบายแล้วเป็นไข่
เราบ่เตือน
เอา
ปลูกแล้วเด้บ่ลูกเลย
เลยไปได้เตยน้ำมู
แล้วบ่ได้ขึ้นมาเตยน้ำมู
เอาเตยสนะเอาสนะไอเบสก้อนมือนี่เนาะเริ่มจาก
เดี๋ยวเขาว่าบททุกคนแล้วผู้ท้ายเขาว่าบทน้ำมูแน่เครียดตีหรือจะใด
เรามีไหม
เอาบ่เว้าก็ได้ดอกเพิ่นหัวขวัญคณะอื่นมาคักแล้วล่ะ ไปจวดเลย
ฮะ
อาจารย์เริ่มจากหมอลำเบสกิเลสหลายก็แล้วกันมื้อนี้เนาะ
โอ้ยเพียนเอาสกุลไหนแล้วเว้ย
กิเลสดีละอย่าเอาเสลียดเนาะเออ ว่าหลุดตัวเพราะยังอยู่ไม่ได้ลองเพลงน้ำมูได้มื้อเนี่ยเนาะ
วันนี้เวลาหน่อยนะคะช่วงนี้ให้เงินได้นะคะ
ไม่ตามมาดีให้เนาะ
นอนเสียทีคนรักที่จริงใจ เมื่อวันใหม่จะได้รวมแรงแข่งขัน นอนหนุนตักสายรักสายสัมพันธ์ละสู้มาด้วยกันลำบากยากจนละที่หาพี่ไม่พักที่รักยาจนละนนหนักใจจนจนแต่ก็ทนสู้เพื่อนา จงฟังบางประสบฟังมาให้เบาเลยสัตว์เสือจับมือแน่นละแทนผิวหักลายเบาเรื่องไงกันแบบไม่พังที่หันแต่แท้แต่ยิ่งปกป้องนอนสนองไปบ้านบอกปัญหาที่ท่านและเขามาเบาสู่ฟังวันนั้นองค์พระเวียนตามจากพระติดตามนางสีดาในดง มาทรมานหนังสือที่เคยเรียนรามเกียรติ์ที่กล่าวขานรักแท้ได้ทนทานจนพบผ่านกันสมใจได้กอดนักต้นขามตัวสวยงามมีใบใหญ่พระรามพักกลางไผ่ใต้ร่มไม้ร่มกันเลยธิดาสุดที่รัก
งามงาม
นอนนตักจนนั่งเฉยราตรีจนล่วงเลยถึงฟ้าสางสว่างงานรักมากจึงโลภเห็นนางพรหมยิ่งสงสารเห็นว่านอนนานๆจะตกกลางช่างเกรงใจแสงซ้อนยิ่งขึ้นฟ้าบนเมฆามีเมฆเล็เป็นฝนลงตะไดตกหาใบมะขาม ขึ้นเข้าคนใบขามโซ่ใหญ่เรือใบหน่อยๆเดี๋ยวนี้ก็มาเสื้อบ่ละไอนี่ว่านิทานเสื้อบ่ละไอนี่ว่านิทานหักกะปันออกงามหักสีได้หน่อยลมหน้าจ้อยเรื่องฟ้าสุดปุ่มพิสิเครือปลาตุ่มให้นอนในอุ่นกายนอนนอนนอนน้องเอ๋ยอย่าได้อาวรณ์อย่าอ่อนอ่อนอย่างอ่อนให้มีปัญหาสู้เถิดน้องพระภาวตาสั่งเรามาผู้บนนำพาจากหน้าคงไปหากัน สวรรค์มันมีในที่ว่าใจไข่เจ้าถึงหัวบนคำบนสู้บนบ่ขาดใด คงได้ห่วงคะเนหักเจ้าเดจะมันแพ้เจ้าลายนอนสบายหลับตาสนอง อย่ามองหัวใจ ถ้ามี อาย เอ้า
น้องเอ็มออนศรีสารคามลำสู่พี่น้องฟังครับ กับงานกลอนลำที่มีชื่อว่า
อกหักเพราะรักเกมอขอ
ครั้งหนึ่งซาบซึ้งถึงดวงชีวาผ่านมาเป็นเวลาหลายปียอมแพ้เขาแน่นอนเราเรือนี้ดวงฤดีชอกช้ำระกำชีวาดูไม่รู้ความเจ้าชู้ของผู้ชายรักวุ่นวายจิตใจมานายไม่รู้จะหาในใดปานมันราวรานร้อนรุ่มเป็นไฟ ตกลงได้หัวใจของยิ่งมาแน่นิ่งขัดคูอดสู้ศกเศร้าคือเฮานี่จังได้ ตัดใจลืมเขาเสียเถิดเรา มัวเมารักเขาคงไม่ดีลืมนิดลืมหน่อยแต่ละปี หลายทีคงจะลืมไปเลยฉันรักคุณไม่อาดูนหรอกน้องพี่เอ๋ยมาคิดดูชายเจ้าชู้เขาคงไม่เฉยลืมเสียคำเขาเอ่ยปล่อยตามเลยเหมือนกาลเวลา บ่ฆ่าก็ตายเองแน่ๆเขาบ่ฆ่าก็ตายเองแน่ๆรักระเบะปากเบาแต่ใจเจ้าบ่ นำ เขาพำรำพันออดอ่อยใจเราดงน้อยล่องลอยคอยตามไม่เคยเนื้อไม่เคยคิดรักเราต้องห้ามพ่อแม่ตักเตือนก็ตามท่านประนามต้องทนยินยอมรักเอ่ยรักเราต้องเศร้ารักของเราความจริงเปิด เทยที่ในได้ชายคนนั้นเขาคือกระเทยลวงแล้วใช่ไหมดวงเรานี่เอ๋ยมาเจอของปลอม บุญมาพร้อมศพยอมตกต่ำบุญมาพร้อมสมยอมตกต่ำผู้รับกรรมเป็นน้องในห้องหำให้ทำอย่างไรหัวใจเขาเป็นเหมือนเราร่างกายเขาเป็นผู้ชายแค่เพียงลมลมข้างในแฝงไว้ด้วยความชื่นชมเขาไม่ชมผู้ชายเหมือนกันมันก็แปลกพบเราครั้งแรกเพียงลมงบงายใจเขาเป็นหญิงหวังแอบยิงแต่พวกผู้ชายฝันเราเลยแหลกสลายรักผู้ชายที่เขาเป็นกระเทย
เช้าเช้า
ลงกลมนสู่บอกเคยลงกลมนสู่หัวใจอดสูปานนี้จากเถือผู้ชายไทยเรือลอยเอี่ยมลอยสั้นเขานั้นบ่แน่นอนเขาบอกไว้ก่อนสาวสาวขึ้นใหม่ มี รักกับไผ่ อย่า
โอ้ยมึงสิลบมาได้ดอกเนี่ย
ก้อยปิยพรยังไม่ตาย
เอาเมียผู้ใหญ่บ้าน กับน้องเทนนี่สีหนองบัว
ขับร้องโดยเมียทาซาน
เอาประกาศจากเมียผู้ใหญ่บ้านค่ะ มาเที่ยวมาในการในงานจะตียะขากันเด้อ
หมาแท้เมียผู้ใหญ่บ้านคนนี้เนาะ
ปล่อยเราเป็นผู้ใดเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านนี่ละค่ะเป็นเมียผู้นำหมู่บ้านต้องสร้างผลงานด้านพัฒนาวันนี้ผู้ใหญ่ไม่มาวันนี้ผู้ใหญ่ไม่มาอีฉันละค่ะมาเป็นตัวแทนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ฉันเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านก็ฉันเมียสำคัญในหมู่บ้านสันแลนออกหน้าผู้ใหญ่บ้านทำแทนออกหน้าผู้ใหญ่บ้านทำแทนมันจังแม่และเมียผู้ใหญ่บ้านมันจังแม่และเมียผู้ใหญ่บ้าน
ขอบคุณรางวัลจากหัวหน้าท็อปธนาชัยหมอลำเสียงสะกิดใจด้วยนะคะ
มีงานน้อยงานการงานใหญ่งานใหญ่งานใหญ่แต่ละเมียผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่หน้าอยู่ใสบอกกะใดผู้ใหญ่ติดงานเลยให้ฉันนี่แหละเด้อมาแทนเปิดงานวันนี้หวัดดีพี่น้องทั้งหลายหวัดดีพี่น้องทั้งหลายปู่ย่าตายายไอ้น้องอา วันนี้ฉันขึ้นมาวันนี้ฉันขึ้นมาคือว่าเป็นเมียผู้ใหญ่มาแทนผู้ใหญ่บ้านดอกมาบอกเป็นลูกเป็นหลานอย่ากวดเลือดเจ้านา อย่ากวดเลือดเจ้านาเมียผู้ใหญ่บ้านจองไว้ก่อนหมู่หากใครแล้วบอกฟังคำฉันหากฉันแล้วบอกฟังคำไผเดี๋ยวเมียผู้ใหญ่จับแล้วน่าดูวันนี้ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่วันนี้ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่ก็อยากลองดูกับเมียผู้ใหญ่ก็อยากลองดูกับเมียผู้ใหญ่
เอาฟอนพี่น้องฟอน
โจเอาไว้แล้วมีการงานเกิดบัตรนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อบัตรนี่เด้อนี่เด้อเด้อเด้อเมียผู้ใหญ่บ้านสิโลหานมาลำจังตำกองเสียงดนตรีมโหรีบรรเลงจนเพลงดังกองเสียงกองแล้วมากองเข้าหูตาเสียงลำแล้วมากองเข้าหูตาฟังดูแล้วมันยั่วหยดใจเมียผู้ใหญ่เลยอดไว้บอกฟังเกิดสิ่งขึ้นสีกันจังเกิดสิ่งขึ้นสีกันจังใครอยากนั่งแล้วเจอกันนะ เจอเจอแล้วมาเด้อเจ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 อแล้วมาเด้อเจอเจอเมียผู้ใหญ่เจิดตำลูกตำหลานวันนี้น่าชื่นตาบานวันนี้น่าชื่นตาบานได้เปิดงานแทนพ่อผู้ใหญ่ได้เปิดงานแทนพ่อ ผู้ใหญ่ จังใดได้จังใดกะได้จังใดได้จังใดกะได้ไผตักลงอยากคงอยากเกี่ยวอยากวัดเกี่ยวเมียผู้ใหญ่บ้านงานนี้ฟรีสไตล์มาถึงมาลูกหลานมาเป็นที่เป็นผลงานเมียผู้ใหญ่บ้านนี่คือผลงานเมียผู้ใหญ่ บ้าน ขอบคุณค่ะ
ขอโทษแม่ลูกเพลัก
จากศิลปินผู้สูง70 เซน
โอ้ย ลูกสุดเสียใจที่ทำให้แม่เสียหน้าชาวบ้านนินทาวันที่ลูกเสียรักเพราะฐานะจนจึงเป็นคนอกหักบ่าวตั้งบ้านเงินหนักแย่งคนหักไปครองค่าดองเป็นแสนใส่แหวนต่างหากคนพูดทางทากว่าลูกตกกระป๋องบ่มีปัญญาหาเงินค่าดองแล้วยังถูกมองถึงคนเงาเผ่าพันธุ์ว่าสมเฮานานมันทุกข์ยากแท้เดือดร้อนถึงแม่ต้องคอยถูกคนยามเห็นแม่นั่งเศร้ายามใครเขาโจทย์กันมันทรมานหัวใจลูกเหลือเกินแม่ต้องเผชิญกับคำพูดซ้ำซากลูกชายอกหักย้อนโตผสมเพิ่นเที่ยงเขาบอกแม่ต้องก้มหน้าเดินเจ็บปวดเหลือเกินหัวอกลูกผู้ชายกราบขออภัยหลายๆเด้อแม่ โอ้
สู้เขาแย่สู้เขา
โอ้ โอ้
โอ้ยมาสัมผัสกันไปเถอะเนาะ
โอ้ โอ้ ขอบคุณมาดามแซมนะ ลูกขออภัยหลายๆเด้อแม่เป็นเพราะลูกแท้ๆทำให้แม่ต้องอายวันนี้ลูกแพ้จะขอลาแม่ไปเข้าถุงล่ามใจก่อนมือแฟนวิวาซับหยาดน้ำตาที่ใช้ผ้าสิ้นแม่ความรักลูกแพ้แต่ใจบ่แพ้ดอกนะจากบ้านคราวนี้ได้ดีถึงจะมาลูกขอสัญญาจะคู่นา ให้แม่ เอง แต่รถเล่งให้น้องเหินลาแม่มันวิว่าลูกแพ้ความหักแท้ได้แต่คอยแลกแบ่งลอยสอดสองซอยงานสาวอยู่กระเป๋าลงเหือน เสร็จน้ำตา ขอลาบ้านเอ ไปมวนซื้อกันตอนช่วงนี้ครับ
ศิลปินสา วคุณาภาพ น้องตุ่มตามไก่ทอง
พายรักจากตุ๊กแก
มอบให้คนโสดหนาหนาวเด้อ
น้องใหม่เมืองชุมแพสวัสดีค่ะ
หนาวปีนี้ต้องตายคักคัก ขาดคนรักต้องตายแน่แน่หนาวสมัครจะมีแก่เรามาแลหนาวแห่งลายประกาศพี่ชายคงแย่ไม่มาแลน้องคงตายแน่เพราะคงคืนหนาวปีนี้ไม่มีคู่ซ้อนกอดแต่หมอนระทมกลมกลืนรู้ไหมเราน้องคอยแต่เจ้าวันคืนหนาวจริงๆถ้าได้แอบอิงคงชื่นขอเป็นหมื่นพี่บอกว่าแพงไม่เอาหากขอไล่สิบอกว่าอายเด้อเจ้า เด้อเจ้าให้มาขอบ่พ่อหมื่นปากคอเอ้ยคงบ่ตายนำตื่นสิบืนเข้าสู่ของอย่าให้น้องให้น้องรอพี่จนเหงาตายแง่แง่นอเฮาบ่มีสายสอน ตายแน่นอนคงตายแน่นอนขาดพ่องามงอนมนุษย์เกยเคียงกายจะนอนสมสารให้ริดยงกาตายถ้าขาดคนดีคงไม่มีความหมายไม่อยากให้ตายรีบมาขอบ่แพงหนาวปีนี้อากาศร้อนแรงฟังเสียงตุ๊กแกน้องลงทายแก้มแดงหักบ่หักน้องลงทายถูกแห่ง
ว่าจังใด
หักบ่หักน้องลงทายถูกแห่ง กับแก่
ห่วย
หัก กับแก่ บ่หัก
คือใส่ล่ะ
กับแก่
ใส่
หัก กับแก่ บ่หัก
ปีนี้มีเยี่ยมดอกลา
ตุ๊กแกหยุดร้องน้ำตาน้องหล่นแอ่ง
เออเออ
ตุ๊กแกหยุดร้องน้ำตาน้องหล่นแอ่งกอดหมอนนอนแข้งยันบ่หักน้องจริงอย่าสูงสิ่งผู้ใดเหตุเข้ามาเกี่ยว
เออคือเธอล่ะ
มาเกี่ยวใจเดียวกับใครแน่เบากันมาว่าสิหักน้องแกอย่าแปรเปลี่ยนพอคุณอย่าเบาจังนุน
เออ
จังนุนจังจังจังนุน โอ้ยจังนุนให้หนักน่วงคือหินอย่าสรินหัวใจให้ผู้ใดเข้ามาสอน
เนี่ยพายรักจากตุ๊กแกตัวผู้ตัวแม่เลยพอกันแล้ว
ลูกแพรอุไรพร
ผู้หญิง
เออ สวัสดีพี่น้องครับ
ศิลปินจะได้มาเป็นตาลองเพราะสามเพลงแท้
ไอ้ยัง
มันเต้นเมียฮะแล้ว
เพลงหยังก่อบังหัน
ไทยรักจากตุ๊กแก
ทายรักจากตุ๊กเก
ทายรักจากตุ๊กเก
แมน
เสียใจผู้ขาไม่แต่ทายเลขจากตุ๊กเกค่ะ
อุ้ยบ้าการพนัน
เอาขอบคุณหลายๆครับพี่น้องลำน้ำใจพี่น้องทุกบาททุกสตางค์นำที่มอบให้นะครับในสำหรับมื้อนี้เนาะเอาไปพบพอทีมศิลปินของเราในช่วงเตยอีกช่วงหนึ่งมื้อนี้พี่น้องถามว่าสิเห็นสุดเพชรบ่ว่าสั้นสิมีสุดหมอลำให้เบิ่งบ่มื้อนี้
ค่ะ ค่ะ
อ้าวกับว่าอื่นได้ราคาหอยซังซาอยู่ข้างหลังงานกับไปเบิ้
เอาเขา
บ่แม่
งกันเลยตัว
หมายถึงว่าขึ้นทั้งเวทีนี่แหม่มาล่ำจังซี่แหม่
ก็ใส่ขึ้นเลยเดช่วงหนึ่ง
เรื่องไหนล่ะ
เอาเพชรเศร้าดินน่ะดิ
โอ้ย
โอ๊ย
ก็อยากเบิ่ง
2 วิหนึ่ง
<laughs> ก็อยากเบิ่งหลายก็นั่นอยู่
ตี
เอาพี่น้องยังเบิ่งในช่วงเตยกันแล้วกันเนาะวันนี้นะครับเอาศิล
โอ้ ค่ะ